คุณผู้ชมคะมีการฝึกอบรมให้คนทั่วไปนะคะปั๊มหัวใจค่ะช่วยเหลือผู้ที่หัวใจหยุดเต้นให้ฟื้นคืนชีพซึ่งก็เป็นการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ
อย่างเช่นที่จังหวัดชุมพรประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง หลังจากมีการเผยแพร่ความรู้ CPR แก่ประชาชน พบว่ามีผู้รอดชีวิตจากการปั๊มหัวใจถึง 18 ราย เมื่อพบคนหมดสติเรามีขั้นตอนการช่วยเหลือง่ายๆดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ต้องประเมินความปลอดภัยของสถานที่นั้นๆ ก่อนเข้าช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ 2 ประเมินผู้ป่วยโดยตบที่บ่าแรงๆ พร้อมตะโกนเรียก หากพบผู้ป่วยหมดสติ ไม่มีการโต้ตอบใดๆ ให้สังเกตการหายใจที่หน้าอกหน้าท้อง ดูว่าขยับขยายหรือไม่ ถ้าไม่หายใจหรือหายใจเฮือก ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือทันที ขั้นตอนที่ 3 โทรศัพท์แจ้ง 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือ และให้นำเครื่อง AED มาด้วย ขั้นตอนที่ 4 มองหาเครื่อง AED ที่อยู่ใกล้ที่สุด หากอยู่หลายคน สั่งให้คนอื่นไปเอาเครื่องมา และใช้ทันทีที่เครื่องมาถึง โดยเครื่องจะทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปทำให้คลื่นหัวใจที่เต้นพลิ้ว กลับมาเต้นปกติ ขั้นตอนที่ 5 หากอยู่คนเดียวหลังโทรศัพท์แจ้ง 1669 แล้ว ให้รีบปั๊มหัวใจทันที โดยนั่งคุกเข่าข้างตัวผู้ป่วย หาตำแหน่งวางส้นมือบริเวณกึ่งกลางกระดูกหน้าอก ระหว่างราวนมทั้งสองข้าง ยกตัวขึ้นให้แขนตึงตรงตั้งฉากกับกระดูกกลางหน้าอก กดลึก 5-6 เซนติเมตร ถอนคืนน้ำหนักให้สุด กดต่อเนื่องเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที กดไปเรื่อยๆ จนผู้หมดสติรู้สึกตัว หรือ 1669 มาถึง สำหรับท่านที่สามารถเป่าช่วยหายใจให้กดหน้าอก 30 ครั้งสลับกับเป่าปาก ช่วยหายใจ 2 ครั้ง ห่างกัน 5-6 วินาที ถือเป็น 1 รอบของการทำ CPR ขั้นตอนที่ 6 การใช้เครื่อง AED มี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เปิดเครื่อง ติดแผ่นนำไฟฟ้า และปฏิบัติตามคำสั่งเครื่อง การปั๊มหัวใจทันทีในผู้หมดสติและไม่หายใจ หรือหายใจเฮือก จะช่วยให้หัวใจกลับมาเต้นปกติ การกดหน้าอกต้องกดทันทีที่หัวใจหยุดเต้น ถ้าเรากดช้าไป 1 นาที โอกาสรอดชีวิตหายไป 10% ถ้ากดช้าไป 5 นาที สมองเริ่มจะเสียแล้วค่ะ สรุปขั้นตอนการช่วยชีวิตอย่างง่ายสำหรับประชาชนทั่วไป 6 ขั้นตอน 1. ตรวจสอบความปลอดภัยของเหตุการณ์ 2. ปลุกผู้ป่วยแรงๆเพื่อประเมินการรู้สึกตัว 3. โทร 1669 ขอความช่วยเหลือ ย้ำขอเครื่อง AED มาด้วย 4. ปั๊มหัวใจทันทีอย่างต่อเนื่อง 5. เป่าปากช่วยหายใจถ้าทำได้ และ 6 ใช้เครื่อง AED ทันทีที่มาถึง เพียงแค่นี้เราก็สามารถช่วยชีวิตคนที่หัวใจหยุดเต้นให้หัวใจกลับมาทำงานปกติ อันเป็นการให้โอกาสรอดชีวิตแก่ผู้ที่หัวใจหยุดเต้นได้ค่ะ